สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรับฟังวิทยุ เสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้ คุยกันต่อจากตอนที่แล้วว่าเป้าหมายหรือ จุดประสงค์ที่ห้ามแต่งงานห้ามนิกาห์กับคนที่ทำซินาเนี่ย คืออะไร ทำไมต้องห้ามด้วย <laughs> ซึ่ง แต่งงานนี้เป็นสิ่งที่ มีเกียรตินะพี่น้องเนาะ เป็นงานที่มีความบารักัตมีความจำเริญ ถูกไหมครับ เป็นเรื่องน่ายินดี แต่การแต่งงานบางกรณีบางงานก็ไม่มีความจำเริญเพราะไปเอาของฮารอมมาใส่ ไปเอาของ ที่ไม่ถูก ผิดหลักการศาสนามาใส่ ถ้างานแต่งงานหนึ่งมีการเสิร์ฟคือเครื่องดื่มที่มึนเมาพี่น้องคิดว่า เราจะไปร่วมไหม เนาะคงไม่ไปอยู่แล้ว และมุสลิมก็คง ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ไอ้ส่วนไอ้หลังต้นกล้วยมันจะไปแอบกินกันอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งมันไม่รู้ <laughs> ไอ้นะไอ้หลังต้นกล้วยเขาก็ชวนไป งานบุญนี่แหละ เทโอ้โหฟองฟอดเลยเราก็นึกว่าเก๊กฮวย นะฟองฟอดเลย ที่ไหนได้พวกนี้ ไปแอบ ไปกินเหล้ากันกินเบียร์กันกินเบียร์นะไปกิน มุสลิม <laughs> สมัยก่อนเคเรกัน เดี๋ยวนี้ก็ ดีขึ้นเยอะนะครับฮัมดุลิลละห์ศาสนาถึงละไอ้พวกแบบนี้ก็เริ่มหายไป นะ ตอนนี้ บอกกับพี่น้องก่อนว่างานแบบนี้มันเป็นงานที่มีความจำเริญนั้นพยายามเนาะ อย่าให้มีการละเมิด บาปทำบาปกัน หนึ่งเรื่องราวของการ แต่งกายนะครับแต่งกายให้ถูกต้องตามหลักการศาสนาเสียงเพลงเสียงดนตรี พยายามรณรงค์กันนะครับอย่าให้มันมีในงานแต่งงานเลย เพราะ มันไม่ได้ทำให้งานของท่านเนี่ย มันจำเริญนะฮะมันมีแต่ ตกต่ำ นะคือ ถ้าจะอยากให้มันมีเสียงขออนุญาตเปลี่ยน เสียงเพลงให้เป็นเสียงของโฆษก ที่นำเสนอเชิญชวน และก็อยู่ในหลักการไม่เอาโฆษกแบบไม่รู้ศาสนาเอาโฆษกที่รู้ศาสนา ให้เขาพูดต้อนรับแขกเนาะต้อนรับแขกเอาคนนั้นมาเอาสลามกันนี่ไล่ตระกูลกันเอานี่คนนี้ญาติคนนี้ผมว่าโอเค หรือแม้กระทั่งมีการบรรยายศาสนามีการสอนศาสนาในขณะที่ อยู่ในบรรยากาศของงานแต่งงานไม่ใช่แค่คุตบะห์อย่างเดียว หมายถึงในขณะที่พี่น้องมาเนี่ย3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเนี่ย มีสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมให้ความรู้เรื่องศาสนาไปด้วย พี่น้องเชื่อไหมครับว่าผมมีโอกาสได้ไปบรรยายงานแต่ง งานแต่งนี่แหละได้บรรยายศาสนา แล้วก็ คนไม่เบื่อด้วยนะ ก็นั่งฟังไป มีอยู่งานนึงเนี่ย พอนิกากันจบแล้ว ปรากฏว่าก็ได้ บรรยายศาสนา นะ แล้วก็ได้ความรู้ได้เกร็ด เล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของ การแต่งงานตามหลักการศาสนาเพราะว่าจริงๆนะคุตบะห์เนี่ย มันพูดยาวไม่ได้หรอกเพราะคนหิวใช่ไหมแห่มาหิวๆ จะพูดเป็นชั่วโมงมันก็ไม่ไหว นั่นก็เอาพอกระชับพอ แต่พอนิกากันจบแล้วเนี่ย ทุกคนถึงสำรับอาหารก็กินกันไปไอ้นี่ก็พูดศาสนาไปก็ฟังไป นะจริงงานโฆษกเนี่ยผมเมื่อก่อนก็ นะรับอยู่นะเป็นโฆษกงานแต่งนี่แหละเพราะว่า เราได้สอดแทรกในเรื่องศาสนา เข้าไปด้วยนะครับ เป้าหมายที่ห้ามการแต่งงานกับคนทำซินาก็คือศาสนาอิสลามไม่ประสงค์ที่จะให้มุสลิมตกอยู่ใน กรงเล็บ ของผู้ที่ทำซินาหญิง และไม่ประสงค์ให้มุสลิมหญิงตกอยู่ในกรงเล็บของผู้ที่ทำ ซินาที่เป็นผู้ชาย และภายใต้ความกดดัน และบีบคั้นของจิตวิญญาณที่ตกต่ำนั้น และไม่ต้องการให้นางใช้ชีวิต อยู่ร่วมกับ ชีวิตอันบกพร่อง และเจ็บป่วยนี้ เป็นการป่วยอย่างหนึ่งนะทางด้านจิตใจคือ ถ้ามองว่าการซีนา สามารถจะมีได้ขณะที่มีสามีมีภรรยากันเป็นตัวเป็นตนแล้วเนี่ย อ๋อไม่ผิดถ้าเหงา ถ้าเหงาแล้วก็ต่างคนก็ต่างไปมีคู่นอนคนอื่นที่ไม่ใช่สามีภรรยาอันนี้ป่วยนะ ป่วยทางจิตขั้นรุนแรงนะ ไอ้ประเภทพาภรรยาตัวเองให้ไปให้คนอื่น ทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วตัวเองต้อง เกิดกำหนัดขึ้นมาเนี่ยอันนี้ผมว่านี่ต้องไปรักษาอย่างด่วนเลย นี่มันขั้นวิตถารได้เลยนะ นั้นไม่ประสงค์นะฮะเอาศาสนาอิสลามไม่ประสงค์ให้คนป่วยแบบนี้เนี่ย มาอาศัยมาใช้ชีวิตอยู่กับคนดีคนที่มีอีหม่าน และสุดท้ายมันก็จะนำมาซึ่งความเปรอะเปื้อน ทางจิตใจและก็เชื้อโรคต่างๆมันก็จะตามมาโรคเกี่ยวกับการประพฤติผิดในเพศก็จะมานะ ศาสนาอิสลามมีข้อบัญญัติมีคำสั่งใช้มีคำสั่งห้ามทุกๆอย่าง นะคือทุกๆการปฏิบัติเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคำสั่งใช้และคำสั่งห้ามของตรงข้ามกัน เห็นไหม ให้ใจบุญ ห้ามตระหนี่ทีเหนียว ให้แต่งงานห้ามประพฤติผิดประเวณีเห็นตรงกันข้าม ศาสนาอิสลามก็จะมีคำสั่งใช้และก็คำสั่งห้าม มีเป้าหมายให้มนุษย์เนี่ยมีความสุขและก็มีเกียรติ มีความสูงส่งในระดับสูงสุดของโลกที่อัลลอฮ์ ต้องการให้บรรลุถึงเป้าหมายแก่มนุษยชาติ การทำซินาเป็นแหล่งกำเนิดของโรคที่เป็นอันตรายต่างๆนานามากมาย ฉะนั้นผู้ทำซินา ก็จะมีความสุขอย่างไรในโลกนี้ จะมี ความสุขยังไงในโลกนี้เพราะพวกเขานั้นเป็นแหล่งกำเนิดเชื้อโรคที่รุนแรง เป็นพิษภัยต่อมนุษยชาติ ฟังแบบนี้นะโอ้โห แย่เลยนะ ก็จริงอ่ะ น่ากลัว ใช่ไหม มันเป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวนะพี่น้องนะ มีอะไรบ้าง โรคทางเพศนะอันนี้เมื่อตำราเก่าแล้วนะเขาบอกมีอะไรมีซิฟิลิสมีหนองใน ไหลตายด้วยนะ <laughs> ไหลตายโรคเอดส์ นะแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับ ทำให้สังคมรังเกียจ นะ แล้วโลกนี้จะมีความสุขและสันติได้อย่างไรถ้าเกิด พวกทำซีนา อย่างนั้นเนี่ยพวกเขากลับเป็นผู้ที่แพร่โรคต่างๆและก็ไปสู่การสืบสกุลถูกไหม และสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นวงจรอุบาท นะ กลายเป็นโรคประจำครอบครัวไปเลยสมมุติ <laughs> โรคอะไร โรคเอดส์อย่างเงี้ยติดกันหมดไปกันหมดมันก็เลอะมันก็ไปหมดเลยนะ แล้วครอบครัวจะมีความสุขอย่างไร นะนั้น ถ้าเลิกได้อันนี้มีถ้าเลิกได้ก็จบ อดีตไม่ได้ว่ากันพี่น้องอดีตมันก็คืออดีตที่ผ่านมาแต่กำลังพูดถึงปัจจุบันว่าสมมติถ้ายังไม่เลิกนี่นะไม่เลิก ทำซีนากันแล้วมาแต่งงานเนี่ย นึกภาพนะพี่น้องสามีก็ ไม่รู้อะเลิกงานได้โบนัสมาก็ไปเที่ยวผู้หญิงหมดผู้หญิงก็ ไปเที่ยวผู้ชายคือเดี๋ยวนี้มันมีครบหมดนะพี่น้องนะ อย่าคิดว่าผู้หญิงก็ไม่มีนะผู้หญิงก็มีบาร์ที่เกี่ยวกับผู้ชายเขาเรียกเป็น host เป็นอะไรสักอย่างนึงเนี่ย นะรอๆเท่านั้นแหละที่หลุดเหมือนหลุดออกมาจากซีรีส์เกาหลี นะแล้วก็พวกนี้ก็ต้องไปเปย์นะผู้หญิงนะเปย์หนักกว่าผู้ชายนะ <laughs> ไอ้หนุ่มพวกนี้มันก็ ทำมาหากินของพวกมัน นะแล้วไอ้ฝั่งผู้หญิงก็มีเหมือนกัน ผู้ชายไปเที่ยวก็อยู่เงี้ย แล้วมีลูกอยู่กับบ้านลูกไม่งงตายเลยพี่น้อง พ่อแม่ทำตัวแบบนี้ นะ ข้อคล้ายคลึงระหว่างผู้ทำซินากับมุชริก มุสลิมเนี่ยมีมารยาทตามมารยาทเราเนี่ยเป็นมารยาทที่เราปฏิบัติตามอัลกุรอาน และเป็นผู้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบบฉบับของท่านนบีของเรานั้นถือว่าเป็น สิ่งที่มีคุณค่า นะ เป็นสิ่งที่ เป็นความถูกต้องอย่างแท้จริง เขาจะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนที่ทำซินาไม่ว่าด้วยประการใดก็แล้วแต่ไม่สามารถจะอยู่ได้ ยกเว้นจะทำซินาด้วยกันนะนี่มันอยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าคนคนหนึ่งที่เป็นคนดีมีอีหม่านเนี่ยจะไปอาศัยอยู่กับคนที่ทำซินาไม่ได้ ไม่นับเรื่องอดีตนะอดีตคือผมบอกไปแล้วว่าเตาบัตตัวแล้วก็จบ กำลังพูดถึงกำลังปัจจุบันเนี่ยนิกากันอยู่เนี่ย นะนิกาไปแล้วเนี่ยนะยังประพฤติผิดประเวณีอยู่เนี่ย และเขาก็ไม่สามารถอยู่ร่วมกับสามีฉันสามีภรรยากับผู้หญิงที่ ไม่ใช้ชีวิตอยู่ในวิถีทางที่เที่ยงตรง ไม่สามารถจะมีข้อผูกพันฉันสามีภรรยากับหญิงที่ไม่มีความรู้สึก นะเช่นนี้ทั้งที่เขาก็ทราบกันดีว่าอัลลอฮ์ ได้กล่าวเกี่ยวกับการแต่งงานไว้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะมินอายาติฮิ อันคอละกะละกุม มินอันฟุซิกุมอัซวาจัลลิตัสกุนู อิลัยฮา วะญะอะละบัยนะกุมมะวัดดะตัน วะเราะห์มะฮ์ อินนะฟีซาลิกะละอายาติลิกอมิยะตะฟักกะรูน ส่วนหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์ พระองค์ทรงสร้าง คู่ครอง นะคอละกอละกุมมินอันฟุซิกุม อัซวาจันลิตัสกูนูอิลัยฮา พระองค์เนี่ยทรงสร้างคู่ครอง ให้กับ พวกเจ้าจากตัวของพวกเจ้าเอง เพื่อพวกเจ้าจะได้มีความสุขกับนาง มีความสุขกับนาง และทรงให้ความรักใคร่ และความเมตตาระหว่างพวกเจ้า แท้จริงในโองการนี้ แท้จริงในการนี้แน่นอนเป็นสัญญาณแก่หมู่ชนที่ ใคร่ครวญ พี่น้องครับมีอยู่สองคำ ถ้า เป็นคู่ครองที่ดีเป็นคู่ครองที่อยู่ในคันลองของธรรมของศาสนา วะญะอะละบัยนะกุมมะวัดดะตะวะเราะห์มะห์อัลลอฮ์จะทำให้เกิดความรักกัน ความรักใคร่กันนะครับ และก็เราะห์มะห์ แปลว่าความเมตตา ระหว่างกัน คำว่าเมตตาตรงนี้ก็หมายถึงเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ผู้ที่เป็นภรรยาจะใช้จ่ายอะไรก็รู้สึกเกรงใจสามี เพราะอะไรครับเพราะสามีออกไปทำมาหากินเหนื่อย หลังขดหลังแข็ง อดหลับอดนอน กว่าจะได้สตังค์มาดูแลครอบครัวภรรยาก็จะเห็นอกเห็นใจ นะ อะไรที่ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ที่เป็นสามีได้นางก็จะทำ อะไรที่ประหยัดได้นางก็จะประหยัด ไม่เป็นผู้หญิงที่เป็นพวกที่อยากได้อยากมีอยากเด่นอยากดังไม่ใช่ ผู้หญิงบางคนพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายดูหนังดูละครเยอะ ทำให้สามีลำบากใจ จริงๆสามีเองก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วแต่ความที่ ภรรยาอยากได้อยากมีเหมือนชาวบ้านอยากที่จะเอาไปโอ้อวดคนอื่น ไปงานแต่งทีนึง ต้องเปลี่ยนชุดนะชุดซ้ำไม่ได้อายเขา ทั้งๆที่เป้าหมายของการใส่ชุดก็คือการปกปิดเอาเราะส่วนเรื่องสวยงามก็เป็นเรื่องรองลงมา แต่พอสังคมเรา อวดกัน นะ อย่างกับแคทวอล์กพี่น้องเอ้ยงานแต่งนึกว่างานเดินแฟชั่น งานอวดเครื่องประดับ ใครยิ่งมีเครื่องประดับยิ่งเอามาโชว์กันไอ้นี่ก็อยากมีอยากเด่น สุดท้ายคนที่เดือดร้อนก็คือผู้ที่เป็นสามี นะ ถมที่ที่ว่ายากแล้วถมใจคนยากกว่าพี่น้อง ใจที่รู้จักเพียงพอ เป็นใจที่อันตรายมากนะ ใครอยู่ด้วยก็ลำบากใจนั้น เตือนผู้หญิงทั้งหลายว่า แต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่ท่านจะซื้อของจะใช้ นึกให้ดีนี่คือเงินที่ได้มาจาก น้ำพักน้ำแรงของผู้ที่เป็นสามี เดี๋ยวจะมีผู้หญิงบางคนก็จะสวนฉันบอกว่าอาจารย์ ก็เงินฉันเองเนี่ยมีผัวไม่เคยจ่ายนาฟกอเลยนี่แหละปัญหาเหมือนกัน วันก่อนมีคำถามในอินเทอร์เน็ตนะ บางดีนนะก็เป็นใครล่ะเป็น อินฟูท่านหนึ่งนะ ก็ถามกับอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์ท่านนี้ก็เขียนตำรับตำราหนังสือนะ บางดีนถามว่าไงรู้ไหม จริงหรือไม่ ที่เมื่อแต่งงานแล้วตามหลักการศาสนาผู้ชายจะเป็นคนจ่ายค่าเลี้ยงดูเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ให้กับผู้ที่เป็นภรรยา ตัวครูคนนั้นตอบเลยว่าจริงครับ ศาสนาอิสลามให้ผู้ชายนั้น ทำมาหากินและจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับผู้ที่เป็น ภรรยาภรรยาก็ทำหน้าที่ดูแลลูกดูแลบ้านโอ้ตอบสวยงามฮัมดุลิลละ พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์ข้างล่างเละ ว่าไง อาจารย์มาดูที่บ้านฉันนี่ผู้หญิงทำงานนี่ ผู้ชายเลี้ยงนก <laughs> ผู้ชายเลี้ยงนก กินน้ำชา แล้วก็นั่งคุยหมดไปครึ่งวันแล้วกลับบ้านมาก็ แต่เมียเนี่ยออกไปขายของนอกบ้าน อย่าว่าแต่เมียทำงานเลยผัวไม่ทำงานแต่เมียทำงานเลี้ยงผัว นี่แหละ คือของจริง <laughs> ก็มันทำไม่ถูกอ่ะ ฮัจยา ฮัจยาจะเอาของไม่ถูกมา อะไร มาเป็นเรื่อง ที่จะมาเปลี่ยนแปลงสัจธรรมไม่ได้นะครับสัจธรรมก็คือสัจธรรมส่วนทำไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง ฉันก็รู้ดีแหละเพราะว่าอะไรล่ะเพราะไปดูตามตลาดสิ โดยไม่ต้องไปที่ไม่ต้องไปอีสานนะไปที่ใต้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปตลาดที่ไหนก็จะเจอพ่อค้าหรือแม่ค้า ที่ขายของเนี่ย ผู้หญิงหรือผู้ชาย เราไปถามที่เขาไม่มีสามีหรอ เอาถ้าไม่มีสามีเอามีพ่อไหมเอาพ่อไม่ได้ดูแลหรอเอาโอ้โห แล้วสุดท้ายต้องพัดภาค ผู้หญิงก็ ขึ้นมาทำงานกรุงเทพมาเช่าหออยู่ ห่างไกลพ่อแม่ สักพักหนึ่งไอ้บังก็มาเตาะไปเตาะมาอยู่ห้องเดียวกันที่ได้แชร์กันซีนากัน เนี่ยปัญหามันเกิดจากเนี้ย ผู้หญิงเนี่ยอย่าได้ไกลหูไกลตาเป็นอันขาดบอกกับพี่น้องนะมีลูกสาวให้อยู่ใกล้ตัวให้อยู่ใกล้ไกลให้ใกล้หูใกล้ตาเรามากที่สุดนะครับ ยิ่งลูกสาวๆที่สวยด้วยนะเป็นสาวแล้วเนี่ยคุณพ่อต้อง ประกบติดอย่าไปบอกว่าโอ้ยเราเลี้ยงลูกแบบเสรีท้องกันมาเยอะแล้ว เสรีอ่ะ สุดท้ายเป็นไง ยอ3 เดือนแล้วจ้ะ เอาไปบอกอิหมัมอิหมัมไม่แต่งอิหมัมไม่แต่งให้โบ้อะไร พอคลอดก่อนยึดตามมัซฮับฮัมบาลี ไปด่าอิหมัมอีกแทนที่จะมาจะบอกลูกลูกเอ้ย มันทำไม่ถูก พอไปเจออีเจ้าหนึ่งแต่งให้ พอแต่งให้เสร็จลูกซีนาแทนที่จะบอกกับลูกไม่บอกอีกกลายเป็นว่าให้วลีกันมั่วไปหมดหรอ นี่ปัญหาเนี่ย นะไอ้ที่เล่ามานี่พี่น้องผู้มีมันทั้งหลายว่า มันเป็นสิ่งที่ พบเจอ แต่อย่าทำให้ชินนะพี่น้องเจอจนชินเนี่ยไม่ได้นะเราอย่าไปชินกับความชั่ว ต้องรู้สึกแปลกรู้สึกต่อต้าน อย่าไปชินเด็ดขาดต้องชินกับการทำความดีรู้สึกดีเว้ยวันนี้เห็นคนบริจาคที่ชินกับความดีแล้วทำให้เป็นนิจศีลทำจนกระทั่งเป็นเรื่องชินไม่เป็นเรื่องลำบาก ละหมาดจนกระทั่งติดเป็นนิสัยเลย บริจาคจนกระทั่งเป็นนิสัยไม่ใช่ชินกับความชั่วและเห็นความชั่วแล้วปล่อยกับมันโอ้ช่างมันเถอะคนอื่นเขาก็ทำเหมือนกันบ้านฉันก็มีไปได้ล่ะ เนี่ยน่ากลัว นี่คืออายะกุรอานที่อัลลอฮ์บอกนะความรักใคร่แล้วก็มาวัดดามาวัดดา แปลว่ารักใคร่แล้วก็รอห์มะแปลว่าเมตตาแปลว่าเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับนั้น คนเราเนี่ยพอแก่ตัวไปแล้วเนี่ย อายุมากๆขึ้นเนี่ย ต้องรู้สึก เห็น อกเห็นใจกันมากๆไม่ใช่มึงก็เหนื่อยกูก็เหนื่อยไม่ใช่พี่น้องเห็นอกเห็นใจกันต่างฝ่ายต่างมี ภาระหน้าที่ต้องดูแลรับผิดชอบ ให้กำลังใจกัน นะครับให้กำลังใจกันเห็นอกเห็นใจฝั่งไหนที่ทำได้มากกว่าทำเลยไม่ต้องเกี่ยงกัน เห็นจานวางอยู่ เรามีกำลังมีเวลาเอาทำนะไม่มีปัญหาพี่น้องแบ่งกัน นะผู้หญิงอ้าวได้ริสกีมาตรงไหนสมมุติไปได้มาอ้าวบางเอ้ยวันนี้ ฉันช่วยค่าข้าวสารหน่อยละกันเห็นบางวันนี้ยังไม่ได้งานเลยไม่มีปัญหาพี่น้องผู้หญิงเนี่ยเขาอาจจะ การให้ของผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้ลักษณะของหน้าที่นะมันเป็นอาสา มันคล้ายๆเรื่องของมะฮัดเนี่ยว่าเมื่อผู้ชายให้มะฮัดไปแล้ววาญิบต้องให้แต่ถ้าเกิดผู้หญิงจะคืนให้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ห้ามผู้ชายไปบีบบังคับ ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นสมัครใจเป็นเรื่องของเสน่หาก็มีปัญหาอะไร ทุกวันนี้ถ้าเกิดผู้หญิงคนหนึ่งจะ ให้สตังค์สามี ถ้าเป็นด้วยลักษณะเสน่หาก็ไม่ได้ปัญหาอะไร แต่ทุกวันนี้ที่ให้เพราะว่าไม่อยากจะให้เพราะอะไร ที่ไม่ให้เพราะว่าสามีไม่ทำงานอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่ถ้าให้แบบเสน่หาก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อ่ะวันนี้จากลาเท่านี้ครับบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน